สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีมังกร ขอต้อนรับเข้าสู่วันนี้มีเรื่องเล่านะคะ คลิปนี้ชื่อชุดว่า คลิปพยากรณ์ดาว ครึ่งเดือนหลังเดือนพฤษภาคม 2565 ซึ่งวันนี้เป็นวันที่ 8 ละ เจ้าชะตาเริ่มรู้แล้วใช่ไหมคะว่าคุณกำลังพบเจอเกี่ยวกับเรื่องอะไรในครึ่งเดือนแรกใช่ไหมคะ แอดก็ต้องถามว่าเป็นยังไงกันบ้างสำหรับครึ่งเดือนแรกนะคะ เรื่องของผู้ใหญ่ เรื่องของการโยกย้าย เรื่องของการติดต่อเจรจาที่มันมีแววว่าดีขึ้นน่ะ ดีไหมนะคะ เรื่องของการเงิน เรื่องของโชคลาภที่มันดีขึ้นที่มัน เขาเรียกว่าอะไรดี เขาเรียกว่ามันส่งผลดีให้เจ้าชะตาในแบบที่มากกว่าทุกๆครั้ง ทุกๆเดือนเนี่ยนะคะ มันเป็นยังไงบ้างก็คอมเมนต์บอกแอดมินในช่วงครึ่งเดือนแรกนะคะ จริงๆแล้วครึ่งเดือนหลังเนี่ยดีกว่าครึ่งเดือนแรกอีก เนี่ยอันนี้ไม่ใช่โฆษณาแบบชวนเชื่อเลย เดี๋ยวแอดจะไล่ดาวให้ดู แต่ทีนี้เรามาดูกันก่อนว่าดาวครึ่งเดือนแรกของคุณเนี่ย เพราะว่าคุณจะต้องอยู่ไปจนถึงวันที่ 15 นะคะ ดาวพระอาทิตย์ถึงจะโยกย้าย ทีนี้พระอาทิตย์เนี่ยจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของมรณะใช่ไหมคะ มรณะก็จะเป็นเรื่องของการจบ สิ้นปัญหานะช่วงระยะเวลานี้มันอาจจะมีการลงตัวเกี่ยวกับเรื่องของการติดต่อเกี่ยวกับหลักฐานบ้านช่องอะไรต่างๆ ตัวตนของคุณนะคะ ในช่วงระยะเวลานี้อาจจะจบกับเรื่องของการขาย บ้าน ขายที่ดิน หรือจ้องจะซื้อไอ้ที่ดินอันเนี้ย แต่คนอื่นก็ซื้อไปแล้ว นั่นก็เป็นการจบอีกอย่างนึงเหมือนกัน แต่แอดมองว่าชาวลัคนาราศีมังกรเนี่ยมีโอกาสจะได้เงินทองจากเรื่องของบ้านช่องที่ดินทรัพย์สินนะคะ มีโอกาสแบบนั้นเพียงแต่ว่าจังหวะนะคะ ที่ดาวพระอาทิตย์กับดาวพระราหูเนี่ยเขาไปคู่กัน พอคู่กันนึกออกไหมคะ พระอาทิตย์เนี่ยส่องแสงโดดเด่นถูกไหม พระราหูเป็นเงา เพราะฉะนั้นมันจะมีความมัวมนอยู่ในพระอาทิตย์แน่นอนนะคะ แอดขออธิบายอย่างนี้เพื่อให้เจ้าชะตานั้นฟังแล้วก็ง่ายใกล้ตัวคุณ แสงถูกบัง โชคลาภความสำเร็จอาจจะน้อยลงไป แต่มันมีแหละนะคะ ในช่วงระยะเวลานี้ ตัวตนคุณเองเนี่ยมีโอกาสเลยว่าที่จะมีปัญหา ของคุณที่บ้าน พูดคุยเจรจาไม่เข้าใจกับคนที่บ้านนะคะ ความมั่นคงทางด้านจิตใจในช่วงระยะเวลานี้อาจจะมีเรื่องของความหงุดหงิดหน่อย แต่ต้องบอกว่าดาวพระอาทิตย์เป็นมหาอุดในเรือนพันธุแน่นอนว่า ความเข้มแข็งของที่บ้านเนี่ยต่อให้มันมีปัญหาหรือมีอะไรเข้ามานะ ในช่วงระยะเวลานี้คุณจะผ่านมันไปได้ สิ่งที่ต้องระมัดระวังคือระวังคุณแม่ป่วยนะคะ หรือ ญาติผู้ใหญ่ป่วยนะคะ หรือช่วงระยะเวลานี้จะต้องเสียเงินเสียทองไปเกี่ยวกับเรื่องของการทำบ้านทำช่องขยายบ้านขยายช่องซื้อของเพื่อที่จะเข้าบ้านนะคะ หรือทำอะไรเกี่ยวกับเรื่องราวเหล่านี้เยอะ ดาวพระพุธของคุณแม้มีตำแหน่งเป็นปลาแอดก็บอกเลยว่ามันเป็นตำแหน่งที่เขาเรียกว่าอัมพุทพล นะคะ อัมพุทพลก็คือเกณฑ์อัมพุหรือว่าเกณฑ์เขาเรียกว่าองค์เกณฑ์ดีของสัตว์น้ำมังกรก็คือสัตว์น้ำชนิดหนึ่งนะคะ ดาวพุธเนี่ยเป็นสี่แก่ลัคนา จริงๆแล้วดาวพุธคุณเนี่ยเขาเรียกว่า2เด้ง3เด้งในเรื่องของความโชคดีมังกรอาจจะเจอเรื่องร้ายๆมาเยอะนะคะเจอทำอะไรก็ไม่ได้อย่างใจแต่ปีนี้แอดบอกเลยว่าโดยเฉพาะเดือน2เดือนนี้ดาวคุณรู้เห็นเป็นใจมากๆอะอย่างดาวพุธเป็นคู่ศัตรู สุภะคือผู้ใหญ่เป็นคู่ศัตรูแต่มันปรากฏว่ามีผู้ใหญ่ส่งเสริมในแบบผู้ใหญ่เองก็งง อาจจะเป็นทั้งผู้ใหญ่ที่เคยเป็นศัตรูหรือว่าผู้ใหญ่ที่มาพบเจอกันแล้วถูกชะตาแล้วส่งเสริมคือถามว่าเขาช่วยเขาก็ช่วยในแบบที่เขาก็งงตัวเองหรือเจ้าชะตามีโอกาสที่จะถูกเขากลั่นแกล้งถูกเขาด่าถูกเขาทำร้ายรุนแรงแต่สุดท้ายเขาช่วย เขาแขวะเขาอย่างงู้นอย่างนี้แต่สุดท้ายเขาช่วยแอดถึงบอกไงบางทีคนที่ช่วยคุณในช่วงระยะเวลานี้เขายังไม่เข้าใจตัวเองเลยว่าทำไมเขาช่วยคุณเพราะเขาไม่มาฟังดาวที่แอดมินทำให้ฟังไงเนี่ยนะคะแต่แอดมินจะบอกเลยว่าดาวพระศุกร์ของคุณอ่ะเป็นคู่ศัตรูแต่มีตำแหน่งเป็นองค์เกณฑ์ แอดไม่รู้แอดเคยร่ายองค์เกณฑ์ให้คุณฟังไหมอะอัมพุทพลจุ่งแจ้งสี่สถานพุทธสุขชีววานส่งสร้อยจานินองค์ประภัยพานรุจิเรขคุณย่อมแสดงใช่น้อยยศนั้นถึงพระยานั่นก็แสดงว่าผู้ใหญ่ ที่ไม่ได้ถูกตาต้องใจอะไรเจ้าชะตานักหรอก แต่บังเอิญบังเอิญมาส่งผลดีให้เจ้าชะตาส่วนผลดีนั้นมันจะขนาดไหนก็ต้องไปดูพระฤหัสที่เป็นเกษตราธิบดีอยู่ในเรือนสหัชชะนะคะบางสิ่งบางอย่างที่เขาส่งให้คุณในต้นครึ่งเดือนแรกเห็นไหมเป็นอะไรที่ตัวคุณก็ไม่เข้าใจตัวเขาก็ไม่เข้าใจมาให้ทำไมวะอย่างเงี้ยคุณก็จะคิดแบบนี้แต่จริงๆแล้วมันเป็นผลของดาวตัวของพระพุธเองเนี่ยเป็นคู่ศัตรูมันก็เลยมึนๆงงๆเป็นคู่ศัตรูด้วยแต่เป็นองค์เกณฑ์ด้วยโหราจารย์ของแอดก็จะสอนว่าถ้ามันเป็นอย่างเงี้ยมันต้องทายดีอย่างเดียวนะทายร้ายไม่ได้นะอันนี้เป็นลิขสิทธิ์ของชาวมังกรเพราะอะไรไหมคะเพราะคนอื่น ดาวพุธก็คือเป็นคู่ศัตรูเรื่องของการพูดจาการเจรจาไม่ดีเลยในขณะที่มังกรเนี่ยคุณติดต่อคุณสื่อสารคุณทำอะไรโดดเด่นมากๆในช่วงระยะเวลานี้เพื่อนฝูงนะคะช่วยเหลือคนที่เคยไม่ชอบพอขี้หน้ากันก็เบาบาง บางคนอยู่ดีๆนะคะเหมือนเตะบอลยังส่งลูกให้คุณแบบตัวเองก็งงๆนะคะแล้วนะคะยังไม่จบนะ ดาวกระดุมพระเข้ามาสู่ในภพเรือนพันธุแอดบอกแล้วว่ามีโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงทำอะไรใหม่ๆเกี่ยวกับเรื่องของบ้านไอ้เสียเงินเสียทองเนี่ยมาแน่แต่มันมีเรื่องของการได้เงินด้วยนะคะพฤหัสเป็นสหัสชะบอกแล้วใครอยากจะรู้ให้มากกว่านี้ไปฟังพฤหัสบดีนะคะ พฤหัสจัดให้เกิดอะไรกับชาวมังกร ยังไม่จบนะคะพระศุกร์ซึ่งอยู่ในภพเรือนสหัสชะ แสดงว่าช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาจนถึงวันที่15นะคะจนถึงวันนี้ที่แอดมินนั่งคุยให้คุณฟังคือวันที่8พฤษภาคม พระศุกร์ของคุณเป็นมหาอุดพระศุกร์ของคุณเป็นเรื่องของการงานและเรื่องของสิ่งใหม่ๆที่ทำนะคะ แล้วยังมีตำแหน่งของพฤหัสบดีที่เป็นเจ้าเรือนวินาศและเจ้าเรือนสหัสชะเพราะฉะนั้นในช่วงระยะเวลาก่อนวันที่25พฤษภาคมนะแอดบอกชาวลัคนาราศีมังกรนะคะคุณจะมีแนวคิดใหม่ๆมีความพลิกแพลงใหม่ๆเขาเรียกว่ามีงานเสริมใหม่ๆเข้ามาในหัวคิดตอนนี้ไม่ว่าคุณจะไปทำออนไลน์นะไม่ว่าคุณจะไปทำช่องทำเฟซทำ YouTube ทำทุกสิ่งทุกอย่างที่เกี่ยวกับออนไลน์แอดเลยบอกเลยว่าช่วงระยะนี้คุณมีแรงบันดาลใจเพียงแต่คุณมีพระเกตกุมร่วมด้วยมันเลยเป็นความ เดี๋ยวกล้าเดี๋ยวไม่กล้าเดี๋ยวไม่กล้าลงทุนทำอะไรอย่างเงี้ยพระเกตเนี่ยแอดบอกเสมอมันเป็นดาวไวทองมันพลิกไปพลิกมาได้แต่ถ้าก่อนหน้านี้เจ้าชะตาทำมาดีคุณตั้งอกตั้งใจศึกษาที่จะทำอะไรสักอย่างตอนเนี้ยดาวพระเกตจะต้องส่งผลให้ดีเพราะดาวพระเกตเป็นทั้งเจ้ากรรมนายเวรและเป็นทั้ง ดาวบุญดาวบารมีดาวสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าเทวดารักษาตัวของคุณคุณก็ดึงให้พระเกศมาเป็นเทวดารักษาตัวของคุณสิคะทำทุกสิ่งทุกอย่างด้วยการไตร่ตรองนะพฤหัสกับศุกร์อยู่ด้วยกันเนี่ยโอ้โห มันสุดยอดแล้วนะพฤหัสบดีเป็นเกษตราธิบดีใช่ไหมคะพระศุกร์ เป็นมหาอุด ต้องบอกเลยว่าช่วงระยะเวลานี้นะคะ มันเกิดเรื่องของคู่โชคคู่ทรัพย์ฉลาดหลักแหลม เจ้านายไม่ชอบก็ต้องชอบในตอนนี้นะคะพระศุกร์อยู่ตรงนี้เป็นมหาอุด ทีนี้ เรามาฟังกันโหมันมีแต่เรื่องดีๆจังเลยในครึ่งเดือนแรกอย่างโน้นอย่างนี้นะคะตัวตนยังอาจจะซึมเศร้าอยู่สำหรับคนที่มีพระเสาร์ทับลักษณ์และเป็นกาลีจรอาจจะเครียดอาจจะอึดอัดแอดอยากให้วางพระเสาร์ไว้เพราะพระเสาร์เนี่ยเกิดมาพร้อมคุณคุณจะไปทุกข์ไปโศกทำไมถ้าดาวตัวเองของคุณนะตกกาลีจรหรือคุณรู้สึกยังไม่ดีอยู่เลยนะคะเพราะพระเสาร์เป็นอย่างนี้เนี่ยจะต้องเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ฟังช่องอื่นมาฟังช่องแอดไม่เห็นเหมือนกันเลยใช้วิจารณญาณนำทางเป็นไกด์ไลน์ ดาวรวมเป็นส่วนหนึ่งดาวพื้นดวงเป็นส่วนหนึ่งกรรมที่ทำมาเป็นส่วนหนึ่งกรรมปัจจุบันเป็นส่วนหนึ่ง ถ้าแอดบอกว่าดาวรวมดีคุณจะไม่ลุกขึ้นมาทำอะไรหรอถึงแม้ว่าภาชนะของคุณจะเล็กอะแล้วแอดบอกเฮ้ยเนี่ย มังกรคุณจะต้องทำอะไรแล้วดาวสหัสชะคุณเป็นเกษตราธิบดีนะคะ ดาวเจ้าเรือนกัมมะคุณเป็นมหาอุดนะ ดาวมรณะเนี่ยคุณเป็นมหาอุด มรณะคือเรื่องของการต่างประเทศการออนไลน์ การรับเหมาเช่าช่วง คนอยู่ต่างประเทศ ถ้าแอดบอกว่ามันดีคุณก็จะมามัวเถียงว่ามันคือมรณะ มันคือวินาศมันไม่ดี แอดก็ต้องบอกว่าเอาที่สบายใจนะคะ ชาวลัคนาราศีมังกร ทำในสิ่งที่เราชอบนะ ทำในสิ่งที่เราสบายใจ แต่แอดบอกเลยว่าถ้าคุณไม่เก็บเรื่องดีตอนนี้นะ คุณรอพฤหัสไปเลยค่ะ อีก 12 ปีนะคะ รอพระเสาร์ไปเลยค่ะ อีก 20 กว่าปีเกือบ 30 ปี ที่เขาจะมาให้คุณอย่างนี้ รอพระอาทิตย์ไปเลย 1 ปีนะคะ รอพระศุกร์ไปเลย 2 ปีกว่าจะกลับมาอยู่ตรงจุดนี้นะคะ เพราะฉะนั้นมันเป็นเรื่องดาวจรนะ แอดบอกเสมอเลยว่ามันเป็นเรื่องของโอกาส โอกาสไม่ได้อยู่กับคุณนาน สิ่งที่คุณต้องทำสำหรับดาวจรคือทำทุกสิ่งทุกอย่างไว้แล้วจะปบโอกาสตรงนี้ แอดถึงบอกล่วงหน้าเสมอไงว่าดาวอะไรจะไปเข้าไหน เนี่ยเดี๋ยวพุธก็จะเป็นราชาโชค เป็นมหาอุด เป็นมหาจักรนะคะ เดี๋ยวพระอาทิตย์ก็จะไปเป็นราชาโชคอีกแล้ว ใครอยากรู้ล่วงหน้า 1 2 3 4 เดือนแอดทำไว้ให้แล้วไปดูเลยค่ะ มังกร 4 เดือน พฤษภาถึงสิงหาคม คุณวางไกด์ไลน์ได้นะคะ แต่มังกรไม่น่าห่วงไง มังกรฟังอันนี้แล้วก็ไปนอนยิ้มฝันดีได้ เพราะว่ามันดีไง แต่แอดมินทำไว้รองรับสำหรับบางคน เขาไม่ได้เป็นดวงแบบคุณนะคะ มังกรก็ต้องรู้เพราะคุณเคยเจอช่วงระยะเวลาที่มันไม่ดีเลย คุณเคยเจอช่วงอย่างนั้น ฉะนั้นคุณจะต้องอยากรู้ว่าฉันจะหลุดพ้นจากตรงนี้ไปเมื่อไหร่ นี่คือจุดประสงค์ที่แอดมินทำให้ฟัง 4 เดือนข้างหน้าเสมอนะคะ ในส่วนของครึ่งเดือนหลังเนี่ย ดาวมรณะนะคะ จะย้ายจากภพเรือนพันธุเข้าสู่เรือนปุตตะ ก็ต้องบอกว่ามันมีเรื่องใหม่ๆ ไอเดียใหม่ๆ เกิดขึ้นในช่วงระยะเวลานี้อยากทำอะไรใหม่ๆแน่นอน โดยเฉพาะเรื่องของการออนไลน์ แล้วทำได้ดีด้วยนะคะ ตัวเจ้าชะตาเองในช่วงระยะเวลานี้ก็มีความแข็งแกร่ง แล้วก็มีความเชื่อมั่นในตัวเองในระดับหนึ่งนะ ถึงแม้จะรู้สึกแบบไปฟังนู่นฟังนี่เราเครียดอะนะ แอดมองว่ามีความเชื่อมั่นในตัวเองระดับหนึ่ง แต่แอดอยากให้เชื่อมั่นในตัวเองมากขึ้นแล้วทำซะ ดาวมรณะนะคะ เป็นดาวคู่สมพลนะคะ อยู่ในเรือน เขาเรียกว่าเป็นดาวคู่สมพลอยู่ในเรือนปุตตะนะ ตรงนี้ ดาวมรณะคือพระอาทิตย์นะคะ เป็นคู่สมพลอยู่ในเรือนปุตตะ ตรงนี้ค่อนข้างที่จะส่งเสริมกันในแบบโดดเด่น แล้วตัวดาวเจ้าเรือนปุตตะเองอยู่ในภพเรือนสหัชชะ มันเป็นเรื่องของการพูดการเจรจา มันเป็นเรื่องของออนไลน์แน่นอนมรณะ มันเป็นเรื่องของการเปลี่ยนแปลงตัวเอง ลัคนาราศีมังกร คุณต้องขยับย้ายนะ ปุตตะเนี่ยไม่ใช่หมายถึงลูก เรื่องใหม่ๆอย่างเงี้ยไม่ใช่แค่นั้น ปุตตะคือความสนุกสนานร่าเริง มันแปลว่าความเฉลียวฉลาด มันแปลว่ารสนิยมก็ได้ มันแปลว่าการลงทุนก็ได้ มันแปลว่าการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงก็ได้ มันยังแปลถึงความสำเร็จก็ได้นะคะ ทีนี้ดาวพระอาทิตย์ที่เข้าไปแล้วเกิดโยกเกณฑ์ที่ดี มันไม่ได้เป็นตำแหน่งที่เสื่อม มันส่งผลดีให้กับเจ้าชะตาแบบเต็มที่ เป็นเรื่องของโชคลาภความสำเร็จเต็มๆ อยากเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง จะต้องเป็นโชคดวงที่เกี่ยวกับการต่างประเทศด้วยนะ แต่ระยะเวลานี้ และทุกคนฟังแอดมินมาแอดเชื่อว่าไม่ต่ำกว่า1ปีอะที่ตามกันมานะคะ แอดบอกเลยว่าภพที่5เนี่ยเป็นภพที่เกี่ยวกับความฉลาดสติปัญญาไหวพริบปฏิภาณด้วยนะคะ มันสอดคล้องกับภพเรือนสุภะและสอดคล้องกับภพเรือนตัวเองเห็นไหมแอดจะโยงให้ไอ้ลูกศรสีเหลืองเห็นไหมคะ ปุตตะมาสู่พระค่ะ แล้วไปตนุก็คือตัวตน เพราะฉะนั้นเวลาดาวพระอาทิตย์เข้าสู่ภพเรือนปุตตะ ส่งผลถึงดาวสุภะแสดงว่าการทำงานใหม่ๆจะเกิดผลสำเร็จ การทำงานใหม่ๆนั้นเกิดจากใครถอยหลังมาค่ะ ตัวตนของคุณต้องเป็นคนลงมือทำชาวลัคนาราศีมังกร แอดบอกแล้วใช่ไหม คุณไม่เคยได้โชคลาภหรืออะไรมาง่ายๆ ทุกอย่างคุณไฟยืนสองขาต่อยกับเขาอย่างเต็มที่นะคะ แลกหมัดกันอย่างเต็มที่ทุกครั้งกับดวงชะตา เพราะฉะนั้นในช่วงระยะเวลานี้ดาวบอกว่าคุณมีโชคเกี่ยวกับเรื่องของงานการที่มันเสริมอ่ะ มันไม่ใช่งานหลัก ดังนั้นลองทำดูนะคะ อย่าหมดแรงง่ายๆ เวลาที่พบเจออุปสรรค เพราะแน่นอนดาว พระอาทิตย์เนี่ยเป็นเจ้าเรือนมรณะ มีปัญหา มีการขัดแย้งในจิตใจตัวเอง มีอะไรแต่พระอาทิตย์หรือมรณะก็ยังหมายถึงเรื่องของการต่างประเทศ เรื่องของการติดต่อสื่อสารทางออนไลน์นะคะ เรื่องรับเหมาเช่าช่วงอะไรที่แอดบอกไปทั้งหลายทั้งปวง พอมาวันที่ 17 ดาวเจ้าเรือนกระดุมพระนะคะ เข้าสู่ลัคนาราศีกุมราศีมีนนะคะ แล้วเป็นคู่อะไร เป็นคู่สมพลไปอีกอะ การโยกย้ายครั้งนี้ไม่ได้มีอะไรเสียหายจากชาวลัคนาราศีกุมเลยนะ ไอ้กุม การโยกย้ายจากลัคนาราศีกุมเข้าสู่ราศีมีนเนี่ย ในเรื่องของเงินทองของชาวมังกรเนี่ย ไม่ได้ส่งผลเสียต่อเจ้าชะตานะคะ ดาวพระอังคาร เข้าสู่ภพเรือนสหัชชะ แสดงว่าโชคลาภเกิดจากการติดต่อเจรจา เกิดจากการเดินทาง เกิดจากเอกสารสัญญา เกิดจากเรื่องของการติดต่อสื่อสารทั้งหลายทั้งปวง เพราะฉะนั้นลัคนาราศีมังกรลุกขึ้นมากระฉับกระเฉง แม้ว่าดาวพระเสาร์ทับเรือนตัวเอง คุณต้องพูดให้มากขึ้น ติดต่อให้มากขึ้น อะไรที่ต้องขอความช่วยเหลือ คุณต้องขอความช่วยเหลือ อะไรที่ต้องการ connection คุณต้องเดินหน้าเข้าไป เปลี่ยนลักษณะท่าทางไปในทางปุตตะ คือเด็กลงร่าเริงนะคะ กล้าพูดกล้าแสดงออก จริงๆแล้วลัคนาราศีมังกรแอดไม่ได้มองว่าคุณไม่กล้าพูดไม่กล้าทำนะ แค่คุณเป็นคนนิ่งๆ แล้วนิ่งขนาดไหนในแต่ละวันเป็นอย่างไร ก็ไปฟังเรื่องดาวคู่บุญนะคะ แอดจะแจงลักษณะของมังกรน่ะ คือไอ้คลิปดาวคู่บุญน่ะ แอดโฆษณาไว้เลยนะคะ ว่าไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของการดูดวงเนื้อคู่มันเกี่ยวกับดวงลักษณะของคุณและคู่บุญที่จะเข้ามาอุปถัมภ์ค้ำจุนคุณ จะเข้ามาในรูปแบบเพื่อน หรือเข้ามาในรูปแบบแฟน มันก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง แต่สิ่งที่คุณจะได้จากคลิปชุดดาวคู่บุญ คือการรู้จักตัวเองและข้อเสียของตัวเอง เพราะฉะนั้นชาวลัคนาราศีมังกรนะคะ คุณเข้าสู่ภพเรือนสหัชชะ เรื่องของดาวโชคลาภคุณย้ายจากการเงินเข้าไปสู่ภพเรือนสหัชชะนะคะในช่วงระยะเวลานี้มีการติดต่อ มีการเดินทาง มีการอะไรต่างๆมากมาย แล้วมังกรเนี่ยแอดเคยบอกนะ ให้เก็บเสื้อผ้าใส่กระเป๋าไว้เลย ดาวพฤหัสเป็นเกษตราธิบดีคุณจะต้องโยกย้าย ถ้าดาวพื้นดวงเกิดของคุณส่งผลนะคะ และหลายคนก็มาคอมเมนต์แล้วว่าเกิดการโยกย้ายเกิดการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง เกิดการเปลี่ยนแปลง ไม่นิ่งนะ มันไม่นิ่งแน่นอน พฤหัสอยู่ตรงนี้ ถ้าสมมุติใครบางคนบอกว่าคุณพลาดไปละ ช่วงที่พฤหัสเข้าใหม่ๆ แอดก็บอกว่าพฤหัสบดีอยู่ตรงนี้นะคะ ยาวๆถึงมีนาคมปีหน้า คุณยังมีเวลาอีกยาวๆ ดังนั้นสิ่งที่แอดบอกก็คือ พูดให้มากขึ้น ติดต่อให้มากขึ้น เจรจาให้มากขึ้น แสดงออกทางสีหน้าให้มากขึ้น ทุกสิ่งทุกอย่างจะประสบความสำเร็จ เพราะว่าดาวพระอังคารเป็นเจ้าเรือนโชคลาภและความสำเร็จ ดาวพระอังคารเป็นเจ้าเรือนของความมั่นคง ไม่ว่าจะเป็นบ้านรถที่ดินทรัพย์สิน ความมั่นคงทางใจ ความมั่นใจในตัวเอง ความมั่นคงทางด้านครอบครัว ทั้งหลายทั้งปวงคือพระอังคารของคุณ พระอังคารของคุณเข้าไปกุมกับพระฤหัสบดี แล้วจะให้แอดอ่านว่าไม่ดีได้ยังไง มันต้องดี เพราะว่ามันเป็นคู่สมพล ในดาวรวมมันดีแล้ว ปรากฏว่าดาวพื้นดวงไม่รับทำยังไงก็สู้สิคะ อย่างน้อยมันก็จะต้องได้อะไรมานะคะ มันต้องได้มา ไม่ถึงครึ่งก็ต้อง 25% เราต้องได้รับ แต่มันจะไม่อยู่กับที่แน่ๆ ดาวใหญ่มันส่งผลดีขนาดนี้ พอวันที่ 25 ใช่ไหมคะ พระศุกร์ของคุณขยับย้าย พระศุกร์เนี่ยแหละนะคะที่เป็นเจ้าเรือน การงาน เป็นเจ้าเรือนปุตตะ ที่แอดบอกว่ากำลังได้ตำแหน่งมหาอุด โอ้โห ไม่อยากให้ย้ายเลย ย้าย ถ้าเป็นคนอื่นพังนะคะ ดาวการงานเป็นประแสดงความเป็นพิษให้เจ้าชะตาแบบเต็มที่ แต่เป็นมังกรไม่พังจ้า มังกรเกิดอะไรขึ้น มังกรเกิดความเป็น อัมพุทธค่ะ จำได้ไหมที่แอดท่องอัมพุทธให้ฟัง อัมพุทธ สี่สถานพุทธสุขชีวาวาน ส่งสร้อย ดีหนักเข้าไปอีกเพราะอะไร มันเป็นพุทธอัมพุทธเกณฑ์2ดวงอะ จาก2ใน3อะนะคะ จาก2ใน2แสดงว่ามันดีถึง 50% ในช่วงระยะเวลานี้นะคะ มันดีถึง 50% 100% ในยศนั้นถึงภรรยาถูกไหม ทีนี้ 50% อะ จากนาหมื่นไร่ก็เป็นนา 5,000 ไร่ แล้วคุณดูนะ ดาวคุณนะ ถ้าเป็นลัคนาราศีอื่น พระศุกร์เป็นประ พระพุธ เป็นคู่ศัตรู แต่ของคุณส่งผลดีทั้งคู่ แล้วยังเป็นคู่ธาตุน้ำ เสน่ห์ทำให้เกิดความมั่นคงในตอนนี้นะคะ เสน่ห์ทำให้ได้เงินทองนะ แต่สิ่งที่คุณจะได้รับก็คือคุณใช้เงินเก่งมาก ในช่วงระยะเวลานี้กระดุมพระเข้ามาสู่ภพเรือนพันธุ ใช้เงินไปกับใคร พ่อแม่พี่น้องลูกเมีย ใช้เงินไปกับการดูแลบ้านช่อง ใช้เงินแบบเปเปเป เพราะอะไร พระศุกร์กุมร่วมกับมฤตยูนะคะ ช่วงระยะเวลานี้การตัดสินใจอะไรบางอย่างอย่าใช้อารมณ์ ไม่ว่าจะเป็นการซื้อของ ไม่ว่าจะเป็นการถกเถียงอะไรก็ตาม ดาวคุณแบบดีมาก ดีในแบบที่ลัคนาราศีอื่นไม่ได้ เพราะฉะนั้นมังกรเลิกท้อใจที่ดาวเจ้าเรือนตัวเองเป็นพระเสาร์ โอ้โห พระเสาร์แอดชอบบอกเหลือเกินว่าดี นู่นน่ะ บางคน 50 ปี บางคน 35 ปีขึ้นไป บางคน 45 ปีขึ้นไปดีช้าเหลือเกิน แต่แอดบอกเลยนะ พระเสาร์ดีแล้วดีเลยนะคะ เวลาทรงคุณนะ พระเสาร์ดีแล้วดีเลย ไม่มีมาแบบว่ากลับไปกลับมานะ พระเสาร์อะนานกว่าจะให้คุณค่ากว่าจะให้ความดีกว่าจะให้ความเจริญเติบโตกับเจ้าชะตาหรือให้ผลดีเนี่ยนาน เพราะพระเสาร์เป็นฐานไฟที่แบบคุณเห็นไหมค่อยๆไฟค่อยๆราม ค่อยๆช้าๆ ก็ดูลักษณะนิสัยตัวเองสิ ในบางครั้งที่คุณไม่เอาดาวกุมลักษณ์มารวมกับตัวคุณ จริงๆคุณเป็นคนเป็นเต่าอ่ะ อืดๆ มีลักษณะของคนแก่อยู่ในบางเวลาที่คุณปล่อยตัวหรือเผลอเรือ คุณจะเหมือนคนแก่ที่ไม่มีแรง ยังไม่อยากทำอะไร ยังไม่อยากไปไหน ยังไม่อยากพูดกับใคร ตอนนี้ยังไม่มีอารมณ์อะไรเห็นไหมคะ เพราะฉะนั้น ดาวพฤหัสบดีของคุณคือดาวดีที่สุด เขาเป็นเจ้าเรือนอะไร แสดงว่าเขาบอกว่า ทิศทางหรือเข็มทิศชีวิตของคุณคือสิ่งนั้น 1 คือเจ้าเรือนวินาศแสดงว่าเจ้าชะตามักจะไปได้ดีไกลบ้าน 2 พฤหัสยังเป็นเจ้าเรือนสหัชชะแสดงว่าคุณต้องกระตือรือร้นในการติดต่อสื่อสารหรือพูดจาเจรจามากขึ้นนี่คือตำแหน่งพฤหัสที่เป็นเข็มทิศชีวิตคุณและตำแหน่งที่เป็นเข็มทิศของคุณอีกอย่างหนึ่งคือไม่ว่าการงานของคุณจะตกต่ำแค่ไหนมันก็เป็นอัมพุทพลมันดาวสุภะผู้ใหญ่ต่อให้ไม่ชอบคุณแค่ไหนสุดท้ายก็ต้องมาส่งเสริมคุณเพราะอะไรในตำแหน่งที่แย่ที่สุดของดาวทั้งสองดวงนี้กลับเป็นทั้งองค์เกณฑ์และอุดมเกณฑ์ เพราะฉะนั้นช่วงระยะเวลานี้พระอาทิตย์ขึ้น ในจักรราศีของชาวลัคนาราศีมังกรแล้วขยับทำอะไรทุกสิ่งทุกอย่างช้าไม่ได้ช้าไม่ได้เป็นคนแก่ไม่ได้ช่วงระยะเวลานี้นะคะช่วงระยะเวลานี้เป็นช่วงระยะเวลาที่จะต้องวิ่งเข้าชนพุ่งเข้าใส่ เพื่ออนาคตของตัวเองเพื่อสิ่งที่ตัวเองทำ จะได้ประสบความสำเร็จและส่งผลดีหน้าที่การงานมาแล้วนะคะหน้าที่การงานเสริมมาแล้วช่องทางในการหารายได้เสริมมาแล้วในช่วงระยะเวลานี้การเงินดิบดีเลยบางคนได้ พันธุได้ครอบครัวนะคะช่วยเหลือเป็นแบ็คให้เกี่ยวกับเรื่องของเงินทองเงินทองมาจากนั่นหรือเงินทองมาจากมรดกพกห่อขายบงขายบ้านนะคะเงินทองมาจากที่ดินทรัพย์สินที่ครอบครัวสะสมไว้ให้ก็เกิดขึ้นได้เงินทองในระยะเวลานี้ได้เข้ามาแล้วมีโอกาสที่จะจ่ายออกไปตัวของหน้าที่การงานเนี่ยยังให้เงินยังอำนวยโชคอำนวยประโยชน์ค่อนข้างดีนะคะคนที่ทำมาค้าขายนี่แอดบอกเลยว่าช่วงระยะเวลานี้พริ้วมากนะคะเงินทองแต่จะต้อง สนใจเกี่ยวกับเรื่องของการทำรายรับรายจ่ายอย่าใช้จ่ายไปเรื่อยๆนะคะมันเป็นช่วงระยะเวลาที่ดาวมันกุมกับราหูต่อให้มันส่งผลดีกับเจ้าชะตาอย่างไงราหูก็คือราหูนะไว้ใจไม่ได้หรอกนะคะส่งผลดีแน่ๆแต่ว่าเขาก็ทำให้เราเหมือนกับคนที่ประมาทแล้วก็จะพลาดพลั้งง่ายๆนึกออกไหมคะส่วนเรื่อง การเงินไปแล้วการงานไปแล้วนะคะสภาพจิตใจตอนนี้ก็หนักแน่นดีเพราะว่าเจ้าเรือนตัวเองเป็นตนุ เป็นเกษตราธิบดีมั่นคงแข็งแรงนะคะช่วงระยะเวลานี้ชาวลัคนาราศีมังกรคุณอาจจะเดินทางบ่อยคุณอาจจะต้องพูดมากกว่าเดิมแต่ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นเป็นแง่ดีทั้งหมดเชื่อแอดมินนะคะส่วนบางคนนั้นให้ระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องของบุตรหลานและบริวารอาจจะเจ็บไข้ได้ป่วยนะคะหรือมีโอกาสที่เขาสอบชิงทุนชิงตำแหน่งนะคะไปเรียนเมืองนอกต้องจากกันไกลเกิดความโศกเศร้าคิดถึงกันแต่ว่าเวลาที่ ดาวเจ้าเรือนบุตรหลานเข้าไปในภพเรือนปุตตะดาวเจ้าเรือนมรณะเข้าไปในภพเรือนปุตตะอย่างเงี้ยแอดมองว่าไม่น่าจะเจ็บไข้ได้ป่วยเพราะว่าเขาเป็นคู่สมพลกันมีโอกาสที่จะไปเรียนไกลมากกว่านะคะ ในเรื่องของความรักในช่วงระยะเวลานี้นะคะมันอาจจะต้องมีช่วงระยะเวลาที่ต้องเดินทางไปมาหากันนะคะช่วงระยะเวลานี้ความรักต้องเดินทางไปมาหากันใช้จ่ายเกี่ยวกับเรื่องของความรักมากขึ้นตัวเจ้าชะตาเองอาจจะพบเจอคนที่มียศมีตำแหน่งนะคนที่ทำงานไกลรวมถึงคนที่อยู่เมืองนอกอยู่ต่างประเทศได้พูดคุยได้พบเจอส่วนใหญ่จะอายุน้อยกว่าเจ้าชะตาส่วนคนมีคู่ก็ต้องบอกเลยช่วงระยะเวลานี้นะคะคุณคุยกันเหมือนผู้ใหญ่ อาจจะมีสู้รบปรบมือบ้างตามประสาพระอังคารนะคะการพูดจาเจรจาแอดบอกเลยว่าชาวลัคนาราศีมังกรคุณพูดน้อยต่อยหนักหรือบางทีคุณชมคนยากเพราะฉะนั้นถ้าพูดแล้วมีการลงท้ายลงเสียงหรือลงเสียงคะขา ครับ อะไรแบบว่าเหมือนกับตอนที่จีบกันใหม่ๆแอดว่าดีนะคะแอดว่าดีแต่ตอนนี้มันก็เป็นคู่สมพลกันที่ค่อนข้างดีอยู่นะคะแต่มันก็อาจจะมีเรื่องเพราะว่าพระเกศก็เข้าไปอยู่ในเรือนสหัชชะการพูดจาเจรจากันอะไรในช่วงระยะเวลานี้ก็มีโอกาสจะขัดคอกันบ้างแต่ว่าไม่รุนแรงหนักหนาพฤหัสเป็นผู้รู้ผู้ตื่นบางทีคุณเข้าใจคู่ครอง ของคุณแล้วล่ะนะคะและคู่ครองคนรักในช่วงระยะเวลานี้ก็ค่อนข้างแข็งแกร่งดีอยู่สำหรับชาวลัคนาราศีมังกรนะส่วนเรื่องของการเจ็บไข้ได้ป่วย แอดต้องบอกเลยว่า คือถ้าไม่นับว่าดาววินาศเนี่ยเป็นเกษตรแฝงเรือนเข้าไปในเจ้าเรือนสหัสชะแอดมองว่าค่อนข้างที่จะ ไม่ป่วยอะไรเลยช่วงระยะเวลานี้แข็งแรงคือถ้าเจ็บไข้ได้ป่วยเนี่ยเจ็บไข้ไปแล้วนะคะเจ็บไข้ได้ป่วยไปแล้วตั้งแต่ประมาณเป็นเดือนแล้วนะคะ ตั้งแต่ดาววินาศเข้าไปอยู่ในภพเรือนตนุนะคะหรือว่าช่วงระยะเวลาที่ดาวพฤหัสเดินไม่ดีเนี่ยเดือน2เดือน3เดือนเนี้ยบางคนเป็นโควิดไปเลยนะคะดาววินาศนี่แทนที่อย่างนั้นได้เลยนะคะแล้วก็ก่อนหน้านี้นะคะต้นเดือนประมาณเมษา พฤษภามีโอกาส นะแอดไม่ได้แช่งนะมันผ่านมาแล้วแอดพูดในเรื่องที่ผ่านมาแล้วมันมีโอกาสที่จะ คือดาวพระอาทิตย์หรือดาวเจ้าเรือนมรณะเนี่ยตั้งฉากกับดาวตัวตนมันมีโอกาสจะเจ็บไข้ได้ป่วยเกี่ยวกับเรื่องของโรคติดต่อทางลมหายใจนะคะทางการหายใจแอดก็เลยมองว่าระวังให้ต้องให้ระวังเรื่องโควิดแต่แอดว่าตอนนี้หายละเพราะว่าตัว ของดาวพระอาทิตย์เนี่ยย้ายออกไปสู่ภพเรือนปุตตะตอนนี้ให้ระวังบุตรหลานและบริวารนะคะจะเจ็บไข้ได้ป่วยแต่ก็อย่างนั้นแหละนะคะคุณระมัดระวังเขาให้ดีแต่ในส่วนที่ว่าเขาจะต้องเดินทางไปเรียนไปอยู่ไกลอะไรแบบนี้ไปทำมาหากินในต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยก็จะต้องส่งเสริมแล้วก็ให้กำลังใจเขาสำหรับบางคนนะคะเพราะแอดมองว่าช่วงระยะเวลานี้บุตรหลานบริวารของคุณนี่พึ่งพาได้แบบเต็มๆเลย พึ่งพาได้เต็มๆนำมาซึ่งความสุขความภาคภูมิใจให้กับครอบครัวเพราะในช่วงต้นเดือนเนี่ย ดาวพระศุกร์เป็นมหาอุดจนวันที่ 25 ก็ยังมาเป็นองค์เกณฑ์ เพราะฉะนั้นบุตรหลานและบริวารนะมีวิถีชีวิตที่เจ้าชะตามีความสุขมีความปลาบปลื้มใจนำพาเรื่องดีๆเข้ามาสู่ครอบครัวของตัวคุณนะคะ สุขภาพก็ดีโดดเด่น เรื่องของการเดินทางระมัดระวังตั้งแต่ประมาณวันที่ 17 พฤษภาเป็นต้นไป ขับรถขับราอย่าใช้อารมณ์นะคะ พระอังคารเข้าสู่ภพเรือนสหัชชะ ดูตามความเป็นพระอังคารนะ ไม่ดูตามชื่อเรือน แอดก็จะบอกเสมอว่าพระอังคารคือมีด คือหนามกุหลาบอะ ถ้าเราพูดกันแบบไม่เจ็บมาก แอดมินชอบปลูกกุหลาบตอนนี้ เดินไปเดินมาเดี๋ยวมันก็ดึงเสื้อ เดี๋ยวมันก็เกี่ยวแขนนะ ทั้งที่เราระมัดระวังแล้ว เพราะฉะนั้นระมัดระวังให้มากนะคะ ในช่วงนี้การเดินทาง การพูดจาก็ เจ้าชะตาเป็นคนพูดน้อยต่อยหนักอะ บางทีเรื่องการพูดจาอาจจะมีโอกาสที่จะไปพูดให้ใครเขาเจ็บใจนะ แต่ก็ ไม่ได้น่าเป็นห่วงมาก แอดมองเกี่ยวกับเรื่องของการเดินทางมากกว่านะคะ ก็อย่าใจร้อน อย่าใจเร็วนะ เดี๋ยวจะเสียเรื่องเพราะเรื่องดีๆเข้ามาเต็ม จากราศีอื่นๆนะคะ ดวงของคนอื่น ไม่ว่าจะเป็นลัคนาราศีใดๆ เขาเงียบเหงากันหมดเลยนะ ไม่ค่อยมีมหาอุดมหาจักร ไม่ค่อยมีราชาโชค ไม่ค่อยมีองค์เกณฑ์ ไม่ค่อยมีอุดมเกณฑ์ แต่มังกรเนี่ยตึมนะคะ เพราะฉะนั้นคอมเมนต์บอกแอดมิน ครึ่งเดือนแรกเป็นอย่างไร ครึ่งเดือนหลังแนวโน้มจะเป็นอย่างไร เรื่องของสหัชชะมีโอกาสออกหนังสือนะ บางคนเขียนหนังสือ บางคนติดต่อสื่อสารเจรจา คือมันมีเรื่องของการต้อง contact กับคนอื่นๆ มี connection ตลอดเวลานะคะ นี่เป็นการเดินทางของดาวครึ่งเดือนหลังของชาวลัคนาราศีมังกร ขอบพระคุณที่ฟังกันมาจนถึงนาทีนี้นะคะ ขอบพระคุณที่แชร์คลิป ขอบพระคุณที่ไม่ข้ามโฆษณา ทุกการแชร์คลิปทุกการไม่ข้ามโฆษณาสร้างรายได้ให้แอดมินนะคะ ได้รู้สึกดีใจภูมิใจที่ทำคลิปออกมาแล้วทุกคนชื่นชอบ แชร์ให้เกิดรายได้นะคะ ขอบพระคุณมากๆเลย แอดจะได้เอามาพัฒนาตัวพัฒนาช่องนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ